ก็สวัสดีนะครับ ตรงนี้ที่ เขาเรียกว่าปราสาทโคนดวนนะครับ สมัยก่อนเคยมาแล้ว ทหารเขาบอกว่า มันเปี่ยว แล้วก็เคยมาจริงๆไม่มีรถนักท่องเที่ยวตอนนี้มีฮะเห็นรถสองคันสามกับคันของผม แล้วเขาบอก บอกว่า อันนี้พูดถึงเมื่อเก้าปีก่อนที่เคยมานะฮะมาคนเดียว เขาบอกว่าถ้ามาคนเดียวก็ ไม่อยากให้ขึ้นมา มันเสี่ยงครับ ความเสี่ยงที่ว่าเขาบอกว่ากลัวเขมรมันเดินขึ้นมาทางโน้นแล้วมันมาปล้นจี้แล้วกลับลงไป มันก็ตามจับไม่ได้ ก็ถ้ามาหลายคนถ้ามันจะมาจี้มันก็ จี้เราได้อยู่ดีครับ และจุด ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือที่ตั้งของปราสาท ตนตวนครับตั้งอยู่บริเวณชายแดนทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ บ้านภูมิสลอนตำบล เสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษบริเวณเส้นลึงที่สิบสี่องศายี่สิบลิดาสามสิบลิดาเนี่ย แวงที่หนึ่งศูนย์สี่ครับคงรู้เรื่องหรอกผมอะ อืมลิบดาสี่แปดฟิลิป ดาวตะวันออกที่มากรมแผนที่ทหารมาตราส่วนหนึ่งจุด ห้าหมื่นพิมพ์ครั้งที่หนึ่ง เอ อาร์ ลำดับชุดคงรู้เรื่องนะฮะ เอาจะดูประวัตินะครับ ภูเขาตนตวนใกล้เขาพระวิหารเป็นที่ตั้งของปราสาท พานหินริมหน้าผาชันถัดจาก เขาตนตวนทางด้านทิศตะวันตกยอดเขา มี อ่าสิทธิ์หรือหน้าผาชันเป็นยอดเขาตน ใส่ทางด้านทิศ ตะวันงามซึ่งมีคนเรียกชื่อนามตามลักษณะเด่นของเรียนล่างเป็นภาษาเขมรว่านางเนือง ตอกหาทม ตอกตอกทมคือ นางกันใหญ่ นางกันใหญ่ เล่ากันว่านางมาจากแผ่นดินสูงคืออาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ความสวยความเด่นของนางเลื่องลือไปถึงกษัตริย์ขอมพระองค์จึงโปรดให้ขุนนางข้าราชการ รับนาง เป็นในอยู่ในทาสสำนักทั้งที่นางไม่ได้ยินยอมระหว่างนั้นได้พักแรมณลานหิน อันเป็นที่ตั้งพระธาตุโตนตวนจึงลง สู่ก่อนลงสู่เขมรต่ำซึ่งเขาเรียกที่นี้ว่าโตนตวน ตาเล็ง ซึ่งหลงไหลใฝ่ฝันในตัวนาง สู้ติดตามไป ก็ถูกฆ่าเสียที่ป่าที่ป่าแห่งนี้ ใน เส้นทางแผ่นดินเขมรต่ำแถบนั้นจึงเรียกว่าป่าตาเลงป่าตาเลงตาเลงนี้คือก็เขาคือชอบนางผู้นี้เหมือนกันนะ ตามมาก็โดนโดนฆ่าตามประวัติ ที่เขาเขียนไว้ อันนี้จะมีทหารเฝ้า เนี่ยมาเมื่อก่อนไม่มี แล้วเขาก็ไม่ให้ออกจากนอกเขตเส้นแดงนะครับเมื่อก่อนเขาก็ เตือนเรื่องเรื่องลูกระเบิด ปราสาทโตนตวนครับอันนี้ เขาเอื้นว่าปราสาทโตนตวนครับ ศาสนสถาน อัฐโลกบาลนะ เป็นลักษณะของปราสาทนะ ครับ เป็นเขตทางทหารนี่ตอนนี้มีทหารเฝ้าอยู่ นี่ฮะเมื่อก่อนผมไม่ มาไม่เคยเดินออกมาข้างหลังเลยไม่กล้า เนี่ย มีทหารเฝ้าให้คำแนะนำอยู่ เป็นลักษณะของปราสาท
อย่าไปมองเป็นตะเมือนหลายหรอก อย่ายางไปหมองเป็นตะเมือนจม
นั่งนี่บ่หรือนั่งที่
เออนั่งนั่ง
ยืนเอาก็ได้นั่งก็ได้
นั่งนี่ก็ได้นั่งบ่จะได้ขึ้นสูง
มันไหลลง
เออบ่หลายดอกเอาแต่นายนั่น
ยืนยืน ยืนเอาก็ได้มันมันมันหมดอีหยังอะ
มัน มันเปื้อนนั่นเห็นบ่มีแต่ดินน่ะเออ
ยืนยืนยืน
เออตาแล้วจะนั่งเอา
มันสิมีสาโบราณมาหุ่นนะครับสาโบราณ
นะ สา
เนียนครับเป็นสา
สาโบราณสาเฮามีอยู่นะ สาอยู่หน้าเฮามีอยู่สาโบราณ
ทหารทหารผ่านครับ นั่งข้างในนะครับ
นั่งสองกันแล้ว
มีจุดชมวิวฝั่งนู้นเลยนะครับ มีบาทนี้มีต้องรู้ ไออีดี เลยครับ
อ่ะกลับไปเด้อลูกเด้อ
ครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
จ้าจ้า อยู่ดีมีแห้ง
อืม ทางนี้เป็นเดินทางเดินเขาบอกว่าไปสระโบราณ ก็คือสระที่ขุดใช้ ในสมัยก่อนนี่ขนาดขุดบนภูเขานะครับ มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ผมคงไม่เดินตามลงไปครับ ปราสาทโตนโตนครับ ตามประวัติ ความเป็นมาก็สร้างเนื่องใน ที่ระลึก นาง เนียง โตนทมหรืออะไรประมาณนั้นแหละ อันนี้ผมว่าจริงๆไม่ใช่ทางเดินขึ้น คงหล่นมาจากที่ไหนสัก แห่งเขามาวางเอ้าทางเดินจริงด้วยข้างในก็เป็นครับ ข้างในก็มีอยู่หนึ่ง เนี่ยพอเดินเข้ามาในปราสาทโตนตวน มาดูครับ นักท่องเที่ยวก็มาหลายชุดอยู่ไม่น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แสดงเขาวิหารก็คนเยอะ สมัยก่อนเขาสร้างผสม นี่ได้แล้วเนี่ย ปูน นี่ครับ ผมไปวัดภูม่านฟ้าของเราที่กำลังสร้างมา <laughs> ผมไปวิจารณ์หน้าพอดูจริงๆหินก้อนเล็กกว่ากันจริงๆครับ นี่ฮะ หินหินก้อนเล็ก มีประตูนี้ใหญ่หน่อย
ซาฟารีเวิลด์ต้องไปแล้ว
มีค้างคาวมาอาศัยด้วย เป็นอิฐมอญผสมครับ อันนี้ของเก่าไม่ได้บูรณะเลย ปราสาทโตนตวน นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว หลายอยู่ มันเดี๋ยวผมจะดูวิวตรงหน้าผา ก็เป็นฐานปราสาท นี่หินครับ หินสำหรับคนสมัยนั้นขนาดนี้ก็ใหญ่แล้วนะ
หัวหินเลยก็ไปหมดแล้ว
ทางนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว เป็นจุดชมวิว อันนี้ก็อยู่ในเขตความรับผิดชอบของ ทหารนะครับ มีทหารเฝ้าประจำการอยู่ เดี๋ยวผมจะพาดูจุดชมวิวตรงนี้ จะเป็นจุดชมวิวครับ ก็พอให้มีช่องให้เห็นอยู่
นี่ทางเครื่องครับพี่ เพิ่งก่อนเห็นก่อนนะครับ
อ๋อครับ
ทางยางไป
อันสูงๆคือเขาพระวิหารบ่
ตัวนี้สูงๆนี่คือพนมประสิทธิโสครับคือของเขา แต่ว่าฝั่งนี้คือของเขาเขาต้องแนมมันเรื่อง
อ่า อ๋อไปมองนี่แม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อครับ
เราต้องนอนมองดูนอนมันแนม
อ๋อ
แม่นครับ
วิววิวจุดนี้งามครับ
ครับ มันก็เป็นบางเดือนกันครับแต่ว่าจุดนี้
อันนี้ก็สวยแล้ว
ตัวนี้คือเขาภูผี หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าพนมพนมพนมกำมอด
ของเขาของเขา
ของเขาครับ
มันเด่นกันยังไงครับนี่ คิดว่า
มันยังไม่ได้แบ่ง
บ่ทันได้แบ่งเลยบ่
แม่นะครับเพราะว่าตัวนี้คือ แล้วแต่ผู้ใดยึดใดก่อนคืออยู่ก่อนนะ
อ๋อ
แต่ว่าฉันเบิ่งตาม จี พี เอส กับเป็นของเขาเบิด
อ๋อ
เอามาแค่มายึดซื่อๆนะครับ
ครับ
เพื่อ เพื่ออะไรล่ะต่อรองครับ
โอ้นี่หม่องลึกนี่ก็มีหมู่บ้าน
แม่นะครับ จะมีเส้นทางครับขนาดแรงขึ้นบ่มองแดงๆครับมองเข้าไป นี่คือเส้นทางเขาของเขามา
อืม
เขาเรียบตีนเขามา แต่คือหมู่บ้าน
โอ้ก็ยังเป็นป่าหลายเนาะ
บ่หลายเลยครับซ้ำนี่แหละครับซ้ำที่เขาแนมเห็น
อัน
สูงเขาบ่ได้เขาหลายกว่า
อันนี้ก็เป็นทะเลหมอกแต่เดี๋ยวนี้เนาะ มีหมอกบ่
แม่นครับช่วงช่วงมีหมอกก็จะมีหมอกแบบหนาทึบ
อืม
แต่ว่าช่วงนี้คือสองลมนะ
จุดชมวิว
ช่วงนี้คือสิเป็นสองลมแล้วเขามาเลย
ช่องลม
เอาสิเห็นหมอกเต็มแถวนี้บ่คือผาหมออยู่หมอคันผาหมอปุ๊บมันจะเป็นช่วงอวนหมอกอยู่หม้องผาหมอพอดี
ครับ
หมอกสิไปเกาะกลุ่มมาอยู่หั่น แล้วสิปีนข้ามเขาลูกนี้สองลูกมา ประมาณนั้น
เขานี่ของเฮานั่นของเขา อันนี้มีจุดชมวิวได้เข้าเที่ยวหยังบ่
ตัวนี้ เป็นเขายุทธศาสตร์ครับ
อ๋อที่ที่ทางเลี้ยวเข้าไปที่ว่าบ้านพุ่มโนราเนาะมีมีคนเข้าไปอยู่บ่
สามารถขึ้นได้ แม่นครับแม่น แม่นครับ คนเขามีครับแต่ว่าเขามีทหารลาดด่านคือเขาไปขึ้น
เขาบ่ให้ขึ้น
แม่นครับ
โอเคที่บ่ได้เข้าไป <laughs> เพราะว่าเมื่อก่อนเก้าปีที่แล้วผมเคยมานี่ครับ
ครับ
เคยมานี่มันเปลี่ยวมีนักท่องเที่ยวก็เลยขี่รถหนีเลย
หน่อยครับหน่อยครับคณะท่องเที่ยวที่มานี่คือหน่อยหน่อยมาก
ครับ อันนี้ก็มีจุดชมวิวเป็นจุดเด่นเลย กับปราสาทเก่า
ถ้าเวลานี้อากาศจะดีครับมัน
อืม
นั่งนกบินนะครับส่วนมากจะมีนกเงือกนกหยังกันนะของของเฮานะ
จำ
เขายิงกินแน่เฮาเขายิงกินเนาะครับพวกลิงพวกหยัง
อ๋อบ่
เขากินเบิดครับแม่น นกเงือกนกหยังที่เฮาอนุรักษ์ไว้นะครับ
ครับ
แนวสัตว์เนาะมันก็บินข้ามไปข้ามมาจั่งซี้ล่ะ
ครับ
เส้นทางการลำเลียงอาหารไปการลำเลียงส่งเสบียงครับ ทางมานี่มานี่แล้วเข้านี่ มันต้องหน้าแล้งหน้าแล้งมันเห็นสัตว์ ตรงคือหมู่บ้านสะแอม เขาพัน สามเจ็ดหนึ่ง ส่วนกองพันสามแปด สามแปดหนึ่งเขา มันจะแบ่งกองพันกันประมาณตรงห้วยตรงนั้นครับที่มีเสียงน้ำตกลง ตรงนั้นก็คืออันกองพันสามเจ็ดหนึ่งตัวนี้กองพันสามแปดหนึ่งครับ คนละกองพันกันตัวนี้คือขัวผู้หมวดเข้าพระวิหาร ของอำเภอไพลินประมาณนั้นครับ
จังหวัดไพลินนั่นบ่
แม่นครับ
อ้อจังหวัดไพลินมันย้อนออกมาทางนี้บ่
แม่นครับบ่ครับแต่ว่าความควบคุมของกองพันเขานะครับ
บ่
<coughs> กองพลไหมครับ ควบคุมไปถึงเกือบประมาณนั้นนะครับ
ปอยเปตมันอยู่ย่านใดวะ
พูดแล้ว
มันอ้อมเข้ามา
แม่นครับ
แต่กี้ก็ของไทยหมดเนาะปอยเปตพระพระตะบองไพลินหยัง
คันเราสิตามแนวอีหลีมันก็บ่ไกลอะนะครับ
ครับ
แต่ว่าคันเราขี่รถอ้อมไปทางพู้นตาพะยงพะยาหยังถึง
ไกล
ไกลแม่น
ไกลครับไกล
แม่นครับ
หลายร้อยกิโลอยู่ จาก ปอยเปตไปอั่นเมืองไพลินทางพุ่น
แม่น
ทางบ้านผักกาดก็บักไกลคัก
ไกลแล้วสองคน
เอาหมดมาสี่นี่คือว่าจังหวัดไพลินคืออยู่ไกลเนาะ
แต่ว่าตัวนี้มันสิเป็น จังหวัดพระวิหาร
อืม
แม่นครับ จังหวัดพระวิหารนี่คือควบคุมตั้งแต่อยู่เลยเลยครับแต่ว่ามันสิเป็นคนละกองพันกันซื่อ
ครับ
ตัวนี้ก็ฮอดสแตงตึก กองพันตัวนี้ก็ฮอดสแตงตึกอำเภออำเภอสแตงตึกพู้นล่ะฝั่งลาวแล้วครับ
อ๋อ อันแม่น
เคยเคยมีปัญหากันแล้ว เอาคนเรามาคุยกัน
อืม
แต่เขาเอาคนลาวมา
<laughs> บ่
โดยโดยขาหน่อยโดยโอ้ยไปบ่เป็นคือกันเนอะนี่บัดเขาฟังวิทยุเฮาดักอุบัดบัดนี้
เอ้อบ่ อา
เฮาก็คนลาวเนาะครับเฮาก็เว้ากันแบบภาษาบ้านเฮาเนาะ
อา อืม
ลาวเนี่ยไทยเนี่ยเขาแปลได้เบิด
อืม <laughs> บ่
<laughs> เฮามือตึ๊บเลย <laughs> โอ้ เป็นจั่งซี้นี่เอง เขาได้อำเภอสแตงตึกนะครับมันเลยง่ายนี่
อืมแต่แต่งตึกกับฟังเขาเนาะ
แม่นครับ เขาก็จิได้ไม่ฟังโค้งพุ่นล่ะ
อืม ไปเด้อครับเด้อ
ครับ
จุดชมวิว ครับ หนึ่งในส่วนทางท่องเที่ยวผาหม้ออีแดงครับ